ลังสาดชัยมงคลสี่มังกรชนกับนินามกาวประกายเพชร ลังสาดชัยมงคลชนกับนินกาวประกายเพชร ลังสาดกับนี่คือลังสาดชัยมงคลสี่มังกรครับ ลังสาดชัยมงคลสี่มังกรก้องโกยินก็ปูนครับชนกันสี่แสนสองหมื่นบาทครับ ลังสาดชัยมงคลสี่มังกร นี่น้ำกาวประกายเพชรกับนี่น้ำกาวประกายเพชรเรวัวโต ข้องนายโยควนธานีจังหวัดตรังนะครับ ส่วนหลังซาดกับหลังซาดชัยมงคลที่มังกรก้องโกยินข้อผูนจังหวัดตรังนะครับ ท่านที่ต้องการจะใช้รถเครื่องยี่ห้อฮอนด้าสักคันนะครับก็ติดต่อบริษัทถุงท่งปิยากลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดนะครับ ตัวทับการศูนย์เจนาสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ถึงสองนะครับถุงส่งปิยากลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดนะครับ สื่อสกูปปี้วันนี้ดาวห้าร้อยดอกเบี้ยเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับข้องแต้มสิบรายการ ครับก็ติดต่อถุงส่งปิยากลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดนะครับสามสิบปีที่เป็นตัวแทนค่ายรถเครื่องนะครับโกคุณเจมาลีขับขยายสาขาไปมากมายยี่สิบสาขานะครับ ก็มีสาขาถุงใหญ่กาปางนาบอนรอนบีบุญบางขั้นลำทับนะครับ แล้วก็ ที่คลองถมกับสายข้าวด้วยนะครับ รถฮอนด้าเป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ ครับรายการวัวชนทางจันทร์สองหมื่นสองสองร้อยยี่สิบสองนะครับขอขอขอบคุณนายกเอนะครับนายกเอกับนายกอาภินันท์ชาวลิตกับนายกอบตถาซาลานะครับขอขอบคุณสจซีนะครับสจอวยพรซีชาวลิตกับขอบคุณมากๆเลยครับสนับสนุนเวลาดีๆตรงนี้นะครับนอกจากนั้นก็ขอขอบคุณกำนันกาวีซีวิสุทธ์นะครับกำนันวัวตาพานถาซาลานะครับขอขอบคุณนายกมนฤดีซีวิสุทธ์กับนายกอบตวัวตาพานนะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับ บริษัทถุงส่งปิยามอเตอร์จำกัดนะครับก็เป็นบริษัทในเครือของถุงส่งปิยากลการนะครับ บริษัทถุงส่งปิยามอเตอร์จำกัดกา ค่ายรถยนต์ซูซูกินะครับท่านที่ต้องการรถยนต์ซูซูกิก็ติดต่อได้นะครับ อยู่โชว์รูมใหญ่นะครับอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลยาไม้อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโทรศัพท์กับศูนย์เจ็ดห้าสี่หกหกสองเก้าเก้านะครับศูนย์เจ็ดห้าสี่หกหกสองเก้าเก้านะครับ ครับซื้อรถตอนนี้ดาวเพียงห้าเปอร์เซ็นต์นะนี่ครับดาวต่ำกับเพียงห้าเปอร์เซ็นต์มีส่วนลดนะครับส่วนลดกับฟรีมากมายหลายรายการนะครับส่วนลดพิเศษของแถมหนึ่งหมื่นบาทกับบัตรลดน้ำมันอีกหนึ่งพันบาทนะครับและก็ ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับติดต่อได้กับที่บริษัทถุงส่งปิยะมอเตอร์จำกัดนะครับ ศูนย์เจ็ดห้าสี่หกหกสองเก้าเก้าครับ ท่านที่ต้องการเสื้อผ้านะครับร้านจินตนาพรตุงส่งกับโทรศัพท์ศูนย์เจนาสี่หนึ่งหนึ่งห้าเก้าสามนะครับ จินตนาพรตรงท่งจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปครบวงจรนะครับเสื้อผ้าห่านวัวห่านแต่งานท็อป เสื้อทีมต่างๆนะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อโกยงได้นะครับศูนย์เจนา สี่หนึ่งหนึ่งห้าเก้าสามครับ โรงพิมพ์ประยุนการพิมพ์นะครับโรงพิมพ์ประยุนการพิมพ์พิมพ์มานถ้วยพิมพ์มานคุณภาพตรงเวลาราคาไม่แพงนะครับพิมพ์มานกลางไรตรงไปประยุนการพิมพ์กับสี่แยกวัฒนนครนะครับโรงพิมพ์ประยุนการพิมพ์ ครับท่านที่ต้องการนำเชือกกองแกงนะครับติดต่อกลุ่มสิทธิ์ได้นะครับนำเชือกกองแกงกับศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งนะครับนำเชือกกองแกงกับศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง ต้องการซ้อมเข้าหัวชนนะครับการเรียกชายบริการกองเอกถุงส่งหรือว่าเอกสุกเกษมนะครับตรวจสอบไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับศูนย์เจ็ดห้าสี่สองสามเก้าหนึ่งหนึ่งกับ ศูนย์เจ็ดห้าสี่สองสามเก้าหนึ่งหนึ่งกับเอกสุกเกษมนะครับ ซ้อมเข้าหัวเอินลานมาเยอะแยะแล้วครับ ดูว่าชนท้ายถอดสดให้สนุก ต้องมีข้อมูลชัดเจนเชื่อถือได้ตัวในเด็ดตัวในดีติดต่อเสียนแก้ว โทรศูนย์แปดสี่แปดเก้าศูนย์แปดแปดแปดห้าย้ำอีกครั้งติดต่อเสียนแก้วศูนย์แปดสี่แปดเก้าศูนย์แปดแปดแปดห้า สนามกีฬาชนโคนานาชาติอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา โดยนายกชัยนะครับคุณเดชอิศเก้าทองจะทำการชนในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกและยี่สิบแปด มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับมีวัวดีๆวัวดังๆบรรจุเข้าสู่รายการเต็มทั้งสามวันนะครับ แต่ก็จะเปรียบวัววันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนำวัวไปเปรียบไปเคียงกันได้ครับ แดงเป็นต่อนะครับแดงเป็นต่อ
ยอดปันนั่นช่วยเลย นี่ยอดตุ้งโคน
ควายดำยอดยาวนะครับเป็นรองครับควายดำยอดยาวเป็นรอง
แดงเก้าลุยเออดำเก้าลุย ยาว นี่เลย เออวัวช่วงยาวแบบนี้รถน้ำตึงโคน
ไอ้ดำมันมือยาวว่านะครับมือก็คือยอดแบบนี้
รถน้ำตึงโคนลุย
ที่บ้านมาวัวร่องมาแรงเรามาแรกกูนี้ตัวร่องบ้านไม่บ้าน ผ่านแล้วนาทีขวานะครับยังอยู่ที่ซับเบอร์แดงอยู่
อืม โอเคดำทุ่งผมคุย ลูกป้ามาก็ตุ้งรถดำรถดำปุ๊บว่า
ผ่านแล้วสองนาทีผ่านแล้วสองนาที ไอ้แดงก็จุกเข้าไป ดำเป็นรองแล้วก็เป็นรองที่แปดก่อนวาง ไปแล้วนาทีไปแล้วนาที ไอ้ดำบ้าไป ไอ้ดำพยายามห้อยบน ไอ้ดำพยายามห้อยไว้ ราคาไล่ลงไปสิบหก แอนดามอยบนตลอด ไปแล้วการนาที แรงย่นแล้ว
ลองดูลูก ดิพี่ เรามารถกันเดียว เรามารถกันเดียวไม่ต้องแย่งอ่ะ
ยิงจนไอ้ดำนี่ยิงเป็นตอนลึกครับลักไปลักไปลักไปคอดไปถือไป ไอ้ดำลักไปลักไปไอ้หลังรัดตีขึ้นไป หลังรัดป้าไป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  ไม่ไปกับยอดไอ้หลังรัดป้าไปแล้วป้าไปแล้ว อืม โอ๊กเรียกร้องโอ๊กเรียกร้อง อยู่ติดเบอร์แดงกันแดงใดดองอันดองเดียวเบอร์แดงแล้ว
ไปลงไปลงไปลง
ดำคอบนตลอดเวลานะครับ มาแล้วสิบสี่นาที ขี่มาแล้ว ว่ายดำขี่มาแล้ว
ได้ได้ คือหนาเดียว
มาแล้วสิบห้านาทีกว่าแล้วนะครับสิบห้านาทีกว่าแล้ว อืม ก็แล้วดำแล้วแล้ว สิบเก้านาทีสิบเก้านาทีดำเป็นรองลึก
อารมณ์ปัญญา
ไม่เล่นไม่เล่นไอ้ดำว่าไม่เล่น เออดำเลยแล้วครับเมื่อดำเลยแล้ว ผ่อนไม่ผ่อนผ่อนไม่ผ่อน นี่ปลักมาไอ้ดำปลักมาปลักมานี่แดงได้แดงได้ แดงได้นี่ ดำได้ ดำปลักมาดำป้ามา ดำป้ามา ดำมันลูกถีนะครับดำลูกถี นี่ป้าไปป้าไปป้าไปไม่พ้น ไอ้แดงแดงไอ้ดำแดงโดนแดงนี่ทุก ทุก นี่ ไม่เล่นก็ไม่เล่นกัน ไม่เล่นก็ไม่เล่น เป็นรองเยอะครับเป็นรองเยอะ กองเชียร์กองเชียร์ สามเดือนนาทีนะครับสามเดือนนาที นี่นี่ ไปแล้วไอ้ลังสาดไปกลุ่มมัน ลังสาเดียมก็ลังสาเดียม นี่ นี่ ที่มาหน้าที่กับที่มาหน้าที่ลังสาดมันใช่นะ
เปิ้ลปรากฏว่าลังสาดชัยมงคลสี่มังกรจากเข้าปูนอำเภอห้วยยอด
ลังสาดชัยมงคลกับลังสาดชัยมงคลสี่มังกรก้องโกยินเข้าผุน
ชนะจนกันที่แท่นต้องยื่นดาวชนะนิงาม เก้าประกายเพชรไอวัวโตจากบางกรวยกระบี่
ก็เป็นควายชนะนะก็เป็นควายชนะ ลังสาดดับเสื้อสามารถด้วยนะครับ ลังสาดชัยมงคลสี่มังกรกับลังสาดชัยมงคลสี่มังกร
อาใจออกมันเลยออกมันเลย
จากก็ผุนปิจิตสี่แท่นทองเวินดับเสื้อสามารถกับชนสี่มาหน้าที่
ออกออกโกมันเลย ต่อไปจงเป็นโกโกเอกิสุดประจำวันนี้
ชนะนี่น้ำกาประกายเพชร